สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะพามาดูแปลงกุหลาบอีกแปลงที่เราได้ทำไว้ ด้านข้างบ้านนะคะ นี่คือส่วนข้างบ้านนะคะ ก็ทำแปลงกุหลาบไว้ <laughs> ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าได้ลงกุหลาบไปแล้วประมาณ 9 ต้นนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ลงไปแล้วจนมากจะเป็นกุหลาบตัดดอกนะคะ ก็จะมีสีขาวสีแดงสีส้มคละกันไปนะคะ เนี่ย คือที่จริงเราใส่ดินไม่เต็มนะ <laughs> เพราะว่า เหนื่อยก็เลยเอาแค่นี้สักครึ่งกระบะของ ที่ปลูกอะค่ะนะ ก็ผสมเหมือนเดิมค่ะขี้วัว พวกปุ๋ยหมักแล้วก็ มีดินปลูกอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ได้ ผสมกันเตรียมดินก่อนค่อยเอาน้องกุหลาบลงนะคะ ก็ลงได้แค่ 9 ต้นค่ะเพื่อน ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ ที่เหลือ เดี๋ยวเราจะ หากุหลาบตัดดอก สีอื่นๆมาลงเพิ่มนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ได้ทำการ ทำความสะอาดด้านนี้นิดนึงนะคะ พอดีก่อนหน้านี้คือหญ้ารกเต็มไปหมดเลย ไม่แน่เผื่อเราจะได้แบบปรับดินแล้วก็อาจจะเทพื้นไม่ก็เอา หญ้ามาปลูกนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นกุหลาบที่เราได้ลง ไว้เพิ่มนะคะ ลงกุหลาบเพิ่มไว้สวนหน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสวนหนึ่งเล็กๆข้างบ้านตรงนี้ ก็ได้ลงอะไรไปบ้าง อันนี้ต้นเดิมนะคะอันนี้น่าจะเป็น ไม่แน่ใจอเล็กซานดรีนหรือว่าบิชอปไม่แน่ใจค่ะ แล้วก็อีกต้นนี้นะคะ กุหลาบที่เราได้ลงไปหนึ่งต้นสองต้น แล้วก็ ออกสวนหน้าบ้านค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือสวนหน้าบ้านนะคะ ที่ เราได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ ก็มีกุหลาบเพิ่มมานะคะ ก็มีต้นนี้ Guardian Angel นะคะ ดูน้องเขาสิหัวห้อยเลย เพิ่งได้มานะคะ เพื่อนต้นนี้เพิ่งได้มาก็เลยเอามาลงไว้ตรงนี้ <laughs> ลงดินไปเลยนะคะ ดูเพื่อนเนี่ยค่ะ คือหลิวไต้หวันนะคะ ที่แรกนึกว่าเขาตายค่ะเพื่อน เนี่ยเขากำลังแตกยอดอ่อนออกมาดีใจมากเลย <laughs> เกือบถอนทิ้งแล้วค่ะ <laughs> นะ โอเค อีกต้นกุหลาบที่เราลงเพิ่มนะคะ ก็จะมีตรงนี้ นะคะ นี่ฝั่งนี้ค่ะ ก็จะมีต้นนี้ไม่รู้ชื่อนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็น กุหลาบตัดดอกหนึ่งต้น ต้นนี้เหมือนกัน อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นซากุระทากุมินะคะ ไม่แน่ใจนะคะตรง อันนี้สองต้น แล้วก็มา ฝั่งนี้หนึ่งต้น แล้วก็อีกสองต้นตรงนี้นะคะ ที่เราได้ลงเพิ่มนะคะ คืออ้อมจะเอากุหลาบมาลงเพิ่มเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ากุหลาบที่เราเอฟมาคือเยอะมากเลย ส่วนมากก็จะเป็นกุหลาบทรงพุ่ม พุ่มเล็กอะพุ่มเตี้ย แล้วก็ต้นกุหลาบตัดดอกนะคะ ส่วนกุหลาบเลื้อย ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ส่วนฝั่งนู้นนะ ก็ได้ลงกุหลาบไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10ต้นนะคะ ฝั่งนี้นะ ก็จะเริ่มจัดละ ก็จะมีอเล็กซานดรีนที่จำได้นะคะต้นนี้ แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นกุหลาบตัดดอก นี่แนวนี้เลย อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเลื้อยหรือเปล่า ต้องรอดูหน้าดอกเขา แล้วก็อันนี้จะเป็นมองเกอร์ ตัวนี้ค่ะ ที่เพิ่งเอฟมาล่าสุดนะคะนี่คือมองเกอร์ แล้วก็จะมีเข็มใหญ่เข็มชมพู ต้นนี้ ฝั่งนี้ค่ะ นะ ก็ลงไปเยอะเลยนะกุหลาบในช่วงนี้นะ <laughs> ลงดินไปเยอะเลย เพราะว่า เราต้องการให้เขาแบบให้รากเดินเร็วๆค่ะเพื่อนเดินถ้าเขาบอกว่าลงดินไว้รากมันจะเดินได้ดีกว่าอยู่ในกระถางค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นสวนหน้าบ้านก็ รอให้เขาแบบฟื้น <laughs> ผลิใบผลิคือบางต้นมันเขาบางต้นเนี่ยคือ มันแตกยอดแตกใบอ่อนเยอะมากเลยค่ะเพื่อน แล้วทีนี้มันมีไอ้ ด้วงกุหลาบค่ะ กินยอดเขากินใบเขาอะคือนี่คือปัญหา <laughs> ก็เลยต้องค่อยๆแก้กันไปอย่างต้นนี้ค่ะเขาแตกยอดออกมาแบบโอ้โห เยอะมากเลยดูสินะ ค่ะ เนี่ย ก็ ตอนเย็นนะคะอ้อมคิดว่าอ้อมจะลง ฝั่งนี้เพิ่มนะคะ เดี๋ยว ค่อยอัปเดตกันอีกทีนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ มีแค่นี้นะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย